การเล่นเกมในวันนี้ทั้ง 4 ทีมต้องเดินสายไปตามบูธต่างๆ และต้องอยู่ในแต่ละฐานประมาณ 15 นาทีขึ้นไป จึงจะวนไปที่กิจกรรมต่อไปได้ แต่ละจุดจะมีอะไรตื่นเต้นรอพวกเขาอยู่บ้าง ไปร่วมชมและให้กำลังใจพร้อมๆกันได้เลยครับ
She mine, she mine, she mine. She like the way I rock.
หนูอยากอ้วกค่ะตอนนี้ ไม่เคยเล่นแล้วหนูกลัว แล้วเมื่อกี้ตกหลุมเนี่ยมันมีรูคนอื่นเขาไม่ตกนะ แต่หนูเล่นแล้วตก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่เหนื่อยมากค่ะเขาบอก สนุกสนุก แนะนำบูธกรุงศรีสนุกมาก ชัวร์
เป็นไงคะสมาชิกทีมคนอื่นๆรู้สึกว่าจะแบบว่ากระจัดกระจายไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเกมแบบว่าตกเบ็ด อันนี้ก็อยู่ข้างๆน้องกุญแจซอนนะคะ มันเป็นการใช้สมาธิอย่างสูงในการที่เราจะเกี่ยวอะไรสักอย่าง
ตอนนี้อยู่ที่ซุ้มยิงธนูค่ะ ต้องระวังนิดนึง ไม่สามารถเดินทักทายได้ เพราะว่า
ค่ะตอนนี้นะคะโบกับแจ็คนะคะก็เป็นตัวแทนจากทีมซับซีโร่ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็อยู่ที่บูธเมืองไทยประกันชีวิตค่ะและใครชู้ตลงนะคะก็จะได้ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ พร้อมกับลายเซ็นของพวกเรานะคะ แต่ว่าถ้าใครชู้ตแล้วแบบยิงแล้วไม่โดน ก็จะได้นี่เมื่อกี้คุณพี่คนนี้เพิ่งยิงได้ค่ะเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งคนแรกเลยค่ะ ที่ยิงได้ ยังไม่มีใครยิงได้เลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ในบูธร่วมเล่นสนุกกับแฟนๆคลับทุกท่านนะฮะสังเกตได้นะครับจากด้านนี้นะฮะโอ้โหจะมีแฟนคลับของทีมซับซีโร่ยูไนเต็ดมามากมายเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในบูธของการปาเป้านะครับ ซึ่งปา3ลูกเนี่ยจะได้ซีดีนี่นะฮะ ซีดีแจกกันตรงนี้เลยนะฮะเอากลับบ้านไปฟังกันนะฮะ2ลูกเราได้นะครับกระติกน้ำไปทานกันเล่นๆนะฮะเย็นๆเย็นๆแต่ว่าถ้าได้ลูกเดียวเราก็มีของปลอบใจเช่นกันนะฮะก็อย่างที่เห็นนะบรรยากาศตอนนี้เนี่ย คนเยอะมากๆเลยนะฮะแทบจะว่าไม่มีที่ยืนนะฮะผมนี่ก็แบบรู้สึกว่าบิวจนหมดแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ไงวันนี้สู้ตายแน่นอน แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับผมเจอกันซับซิโร่ยูไนเต็ด เว้
Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music.
อากาศนี่นะคะ เย็นมากเลยค่ะ ไม่มีเหงื่อแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะคะ ซุ้มนี้นะคะเราก็มีการ ตักไข่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นไข่ไม่ปกติเป็นไข่นำโชคนะคะ ก็จะมีแบบ
ของรางวัลมากมายเลยนะคะ ถ้าโชคดีสุดเนี่ยจะได้ลายเซ็นของพวกเรานะคะ ทั้ง 60 กว่าชีวิตเลยทีเดียว อันนี้น่าสนใจมาก
ตอนนี้ก็กำลังขายกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าที่มีลายเซ็นของพวกเรานักล่าฝันค่ะ แล้วก็พอขายกระเป๋าเสร็จแล้วก็มีการแจกลายเซ็นด้วยค่ะสำหรับแฟนคลับที่มาซื้อกระเป๋าของเราค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ซุ้มขายของที่ระลึกของ AF ค่ะ ตอนนี้ขายนี่ค่ะถุงผ้านะคะ ของ True Fantasia มีลายเซ็นของ AF ทุกๆคนเลยนะคะ และที่สำคัญคือเป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ โอ้ยครบทุกธีมทุกคอนเซ็ปต์ นี่ค่ะวันนี้นะคะ AF เรามีเหมือนปฏิทินของปี 2010อะค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่านักล่าฝันเนี่ยเกิดในเดือนไหนเนี่ยเขาก็จะเอามาในแต่ละเดือนมารวมกัน พิงเกิดเดือน มิถุนาค่ะ นี่
นอกจากความสนุกและเครื่องเล่นที่เสิร์ฟความมันกันอย่างไม่มีขีดจำกัดแล้ว งานนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เหล่าแฟนคลับตั้งตารอคอยกัน นั่นก็คือการประมูลของรักของหวงของหนุ่มสาว AF ส่วนพวกเขาจะเอาอะไรมาประมูลกันบ้างนั้น ไปร่วมลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ซุ้ม
ใช่ ประมูลของครับ
ประมูลของนะครับผม
ใช่
ของพี่บอยเป็นอะไรเอ่ย
พี่เหรอเป็นหมอนกับหมวกแก๊ป
ครับ
ที่ใส่ประจำและหมอนที่มีน้ำลายติด
อ๋อแต่ว่ารักมากเลย
ถูกต้องรักมากแล้วก็แบบ
ของผมก็ของออฟก็เป็นเสื้อที่
ตุ๊กตาจู
ออฟสุพนัทกับตุ๊กตาที่เด็ด ต้องเห็นนะต้องเห็นเดี๋ยวดู
ไซส์เท่าออฟสุพนัทเลยฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
จำลอง
กติกาครับไม่รู้ครับต้องไปกติกาตรงนู้นตรงนี้เป็นการประมูลครับ ก็แค่ใครชูมือปุ๊บก็ ประมูลกันเลยว่าจะเอากี่ตังค์ครับ ใครได้สูงสุดก็เอาไปครับ แล้วก็รายได้นะฮะเอาไปทำบุญด้วยครับที่สำคัญ
เดี๋ยวจับค้อนขู่กันจับค้อนขู่25,000 25,000 1 25,000 1 20,000เท่าไหร่28,000โอ้โห มา20,000เอ้ย
ไหนครับคุณไหน28,000
28,000เอาค้อนลงก่อน เอาดิ 28,000 28,000ยังไม่มือกันอยู่28,000เงียบ28,000เอาค้อนขู่ชู
เฮ้ย
เอ้ยผิดโทษ ไม่ใช่เห็นมันมีอะไรแบบคล้ายๆกันแต่อยู่โทษ28,000
เดี๋ยวว่ามังกรคู่สู้
28,000ครั้งที่หนึ่ง28,000ครั้งที่
20,000 บาท
30,000
ครับ
30,000มาแล้วเสื้อตัวละ30,000จะบ้าหรือไงมาแล้ว
เดี๋ยวขาดด้วยเดี๋ยว
มีที่ไหนมีที่ไหนไม่มีมีที่นี่แหละ30,000 30,000นิ่งอยู่30,000นิ่งขึ้นมือ30,000นิ่งชู 31,000 32,000 38,000เอาไว้เฮ้ย38,000ก็ได้เอา
รับเหรียญ
31,000ขึ้นมา200กว่าเห็นไหม
โอเค
คุยกันตั้งนานขึ้นมา200
โอเค
31,000
ผมเริ่มทวงนะเนี่ย
นี่ตีหัวพี่นะเว้ยตีรุ่น31,000 31,000 31,000 หนึ่ง 31,000ครั้งที่สอง เฮ้ยเอาค้อนลงอ่ะ เสียดายว่ะแม่ง31,000 31,000ครับเนี่ย จะหนึ่งอะไรล่ะป้า เออ31,000ครั้งที่สาม
ไปดูในเว็บไซต์ได้เห็นรูปว่าใช้จริงๆ ใช่ไหม ซื้อเองกับมือ
ใช่
ไม่กล้าเอาของแฟนคลับมาประมูลหรอก
นะครับแล้วอีกหนึ่งชิ้นคืออะไรครับ
อันนี้ไม่รู้จะมีใครจำได้ไหมครับ มันเป็นเสื้อที่ผม เนี่ย
ที่ผม
ที่ เสื้อที่ผมใส่ตอนเวิร์กช็อป AF5 ที่ตอนออดิชั่นนะครับ
โอ้คือ
ใช่
มีที่มาที่ไป
นี่ถือว่ามีความสำคัญกับนัททิวมากครับผมมีใครมากกว่า
ใช่
57,000ไหม
60,000 โอ้โห 60,000 60,000ครับ 62,000โอ้โหเอาเขาสิอ่ะ
พี่คนนี้นะครับ เป็นคนที่ประมูลได้สองชิ้นนี้ที่เป็นของรักของนัดไปนะครับผมในราคา แบบว่ามือสั่นเท่าไหร่ฮะ
83,000ค่ะ
สังเกตได้ว่าพูดอย่างลอยหน้าลอยตา สักวันผมจะทำงานให้ได้เงินขนาดนี้บ้าง นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ทั้งผมทั้งแฟนคลับได้มีโอกาสที่จะ ทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับ แล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมกันทำบุญกับน้องนัทค่ะ
ครับผมก็ยังไงแล้วเนี่ยขอให้บุญกุศลครั้งนี้เนี่ยก็ ส่งให้พี่นะครับ ก็ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก
การประมูลครั้งนี้นอกจากจะสร้างความประทับใจให้ทั้งศิลปินของเราและเหล่าแฟนเพลงแล้ว รายได้ทั้งหมดยังนำไปทำบุญต่ออีกด้วย เรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้าทีเดียว
วันนี้นะคะสนุกมากมายนะคะ วันนี้ได้ไปเล่นเกมแบบหลากหลายมาก แล้วก็มีคนเข้ามาขอรูปนะคะแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราก็ได้เชื่อมความสัมพันธ์กับแฟนคลับ รุ่นน้องหรือว่าใครใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็เกมต่างๆที่ ไปเล่นมาก็สนุกมาก
รอแต่งหน้าทำผมครับ แต่งหน้าทำผมแต่งตัวกัน แล้วก็ 6:30จะเริ่มคอนเสิร์ตนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าทยอยทยอยเก็บศิลปินกลับมาแล้ว เก็บตกตามที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไป เรียกว่าเล่นเกมกัน นี่มี list คิวต่างๆ
ดูเหมือนกิจกรรมในช่วงบ่าย จะทำให้นักร้องคนเก่งของเราเสียพลังงานไปไม่น้อย แต่ภารกิจก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อนักล่าฝันบางคนต้องไป meet and greet กันต่อ การทำงานอย่างต่อเนื่องแบบไม่ได้พักอย่างนี้ พวกเขาจะมีแรงเหลือหรือไม่ ไปติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าครับ